ดินแดนรังต่อ ถักทอผ้ามัดหมี่ ปลารสดีลำน้ำก่ำ งามล้ำวัฒนธรรม ตำบลยอดชาติ ตั้งอยู่ที่ตะวันตกของอำเภอวังยาง มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ พื้นที่อยู่อาศัย สองพัน ไร่ และพื้นที่ปศุสัตว์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดกับตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ทิศใต้ ติดกับตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และตำบลแมดนาทม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออก ติดกับตำบลวังยาง อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม ทิศตะวันตก ติดกับตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ และตำบลเชียงสือ อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ตำบลยอดชาติ ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของอำเภอวังยาง เดิมตำบลยอดชาติ เป็นเขตการปกครองที่ขึ้นกับตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ต่อมาได้แยกออกมาเป็นตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินทรายผสมลูกรัง เป็นพื้นที่ราบสูง มีลำน้ำก่ำไหลผ่าน ประชาชนส่วนมากพูดภาษาลาวอีสาน ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอวังยาง มีระยะห่างจากอำเภอวังยาง สิบ กิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง บ้านยอดชาติ มี สามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน หมู่ที่สอง บ้านยอดชาติ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน หมู่ที่สาม บ้านหนองแคน มี สองร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน หมู่ที่สี่ บ้านหนองบึง มี สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน หมู่ที่ห้า บ้านนาคอย มี สองร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน หมู่ที่หก บ้านผักขยา มี แปดสิบเจ็ด ครัวเรือน และหมู่ที่เจ็ด บ้านโนนแดง มี หนึ่งร้อยเอ็ด ครัวเรือน ตำบลยอดชาติ มีโรงเรียนประถมศึกษา สี่ แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านยอดชาติ สอง โรงเรียนบ้านหนองแคน สาม โรงเรียนบ้านหนองบึง และ สี่ โรงเรียนบ้านผักขยานาคอยโนนแดง มีโรงเรียนมัธยมศึกษาหนึ่งแห่งคือ โรงเรียนยอดชาติวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสี่แห่งคือ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพสีบ้านยอดชาติ หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สอง สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแคน หมู่ที่สาม สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบึง หมู่ที่สี่ และ สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาคอย หมู่ที่ห้า ตำบลยอดชาติ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนึ่งแห่งคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยอดชาติ ตั้งอยู่ที่บ้านยอดชาติหมู่ที่หนึ่ง ห่างจากอำเภอวังยาง สิบสอง กิโลเมตร มีวัดและสำนักสงฆ์เก้าแห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง วัดโพสีบ้านยอดชาติหมู่ที่หนึ่ง สอง วัดป่าประชาราษฎร์สามัคคีธรรมบ้านยอดชาติหมู่ที่หนึ่ง สาม วัดศรีสุวรรณวนารามบ้านหนองแคนหมู่ที่สาม สี่ วัดป่าปทุมสุวรรณวนารามบ้านหนองแคนหมู่ที่สาม ห้า วัดโพนสว่างบ้านหนองบึงหมู่ที่สี่ หก วัดป่ากิติพุทธารามบ้านนาคอยหมู่ที่ห้า เจ็ด วัดป่าเอกจอมไตรนันทารามบ้านนาคอยหมู่ที่ห้า แปด วัดโพนสวรรค์บ้านผักขยาหมู่ที่หก และ เก้า สำนักสงฆ์บ้านยอดชาติหมู่ที่หนึ่ง การประกอบอาชีพหลักของชาวบ้านในตำบลยอดชาติคือ การทำนาและเลี้ยงโคขุน หลังจากการเก็บเกี่ยวเรียบร้อย จะใช้พื้นที่ว่างจากการทำนาทำการเกษตรกรรม คือการปลูกมะเขือเทศขายส่ง และมีการปลูกพืชผักสวนครัวรับประทานเอง สมกับวิสัยทัศน์ที่ได้กล่าวไว้ว่า การเกษตรรุ่งเรือง บ้านเมืองน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีพลานามัยสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณ ว่าที่ร้อยตรีเอกวัฒนาคงคาน้อย นายอำเภอวังยาง องค์การบริหารส่วนตำบลยอดชาติ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยอดชาติ และกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลยอดชาติทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ